โอ้มื้อนี้พ่อตาบอกมาเอาอีปูครับเนี่ยครับ โอ้ได้หลายเนาะพ่อตา
เออบ่ว่าแล้วมีแต่ปูแม่
เออ ปาดโถ
เออ ใส่สองหลังซ้ำเด้อน่ะ
ใส่สองหลัง
เออใส่สองหลัง
อุ้ยสุดยอดเลยครับนี่ครับ พ่อตาสานใส่ไปใส่ครับนี่ ฝนตกดีหลายไปใส่ใส่น้ำไหล
ใส่สองหลัง เออ
ได้อีปูมาครับอู้สุดยอดเลยครับ
เออ ดองระเบิดเนื้อมันทั้งแซ่บอ่ะ
ครับ
เออดอง
มื้อนี้ก็จะดองปูครับเพื่อนๆครับ น็อกเลยครับน็อกปูครับน็อกปู เดี๋ยวค้างไว้โดนๆเนี่ย มันสิ หนีบกันแล้วมันก็จะ ขาก็จะหลุดเนาะครับเนาะน็อกไว้เลยครับเนี่ยครับ
คันบ่ซั้นก็เอาหอมแขกหอมแขก
โอ้ยแม่ค้า
แม่เว้าผิด
ดองใส่กระติกเลยติแม่ค้า
บ่ได้เปิดเด้นี่
เตี้ย
บ่ซั้นก็เอาใส่สองติกโลดลูก แล้วมันจะค่อยล้างมาเอา
เราเอามาใส่ในปูเลยครับ
พอ ดำนาสิให้ใช้อยู่ดอกเงินก็ได้ หาผักบุ้งมาให้หลาน
โอ้ได้วัตถุดิบหลายเนาะแม่ค้า
ได้หลายอยู่จ้ะ
แม่ค้าส้มตำนี่ ผักบุ้งนาครับเนี่ยผักบุ้งนา อู้มีแต่ยอดอ่อนๆเลยครับงามๆเลยครับเนี่ยพูดอะ
เจอกันอยู่ห้านแสบดากเด้อจ้ะ
<laughs>
ไม่ได้ไปขายด้วยนี่
เออ
ไปแถมลูกค้า
เอาไปแถมลูกค้ากินกับส้มตำเนาะแซ่บๆเนาะนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อติโถสะอ่อน ยอดอ่อนๆยอดงามๆ
ถือฝนเนาะ
โอ้ย สุดยอดเลยแม่ค้า งามเนาะ ถึกฝนเนี่ยเนาะ อ๋อโถ งามงามงาม ได้หลายเติบได้ล่ะเนาะ
เก็บเอง
ข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดหยังก็เมื่อกี้นี่เหรอ นั่งขัดอิหยังเมื่อกี้นี่
โอ้ ข่อยล้างบักหอยนะ
ล้างหอย เตี้ย
เออ ล้างหอยให้มันสะอาด
หอย <laughs>
หอยนะ
เตี้ยอยู่ไสล่ะ
หอย
อยู่ไสล่ะ ใจหลายไหมคะ
ขังไว้อยู่
โอ้ยข่อยมักขนาดได้หอยอะแม่ค้า นี่บ่โอ้ หอยนาตินี่ หอยนาอีหลี เออแม่ค้า หอยนางามเนาะโอ้มีแต่ตัวอ้วนๆวะ
ตำหอยนาหอยโข่งจะมีจำนวนจำกัดนะคะ
โอ้โห
ใครอยากกินก็ต้องรีบมาที่ร้านตำแสบดากเด้อ
วัตถุดิบ ว่าซั่นติ
จ้ะ
<laughs> โอ้ วัตถุดิบ
เบิดแล้วเบิดเลยได้ค่ะบ่ได้มีให้อีกได้นะ
หาตามบ้านนอก ห่อไปแบบนั้นเลยติแม่ค้า
เอาแบบนี้แล้วจ้ะ
โอ้ เอามื้อเช้านี่เห็นรถแวบๆมาส่งเพิ่นมาส่งหยังเจ้า หรือว่าไปเก็บมาแต่ทางใด
โอ้ ผมไม่ได้ไปเก็บมาทางใดหรอกค่ะบ่มีเนาะก็สั่งเพิ่นเก็บมาให้
เจ้
พูน
ใส่พูนใส่ โอ้ ป๊าด
ผักก้านจองอ่อนๆสดๆ
ป๊าดโถ งามแท้ แม่ค้า งามอ่ะ จั่งใดเอาหยัง
เดี๋ยวถุงให้ค่อยได้ไป
ถุง
เราก็ใส่รถละ
ป๊าดสะออนเนาะแม่ค้าเนาะ
ยังบ่เบิด
ฮะ
นี่
อิหยังอ่ะ
วัตถุดิบลับ
โอ้มีปูพร้อม
หอยน่องน้ำแข็งไว้สิดอง
อ๋อ
ตำปูดองตำปูดองนาปูนาดอง
ปูนาดอง <laughs> โอ้ นอกไว้แล้ว โอ้แต่หลายอย่างเว้ยในถุงดำนี่มันหยังซั่นน่ะเนี่ย
โอ้ใบเตย
ใบเตยเจ้าบ่ได้ไปลากมาแม่นบ่เนี่ย
เป็นรากเนี่ย
เจ้าบ่ได้ไปลากของไผมาแม่นบ่ข้อยปลูกใบเตยอยู่หน้าบ้าน <laughs> โอ้ยปลูกก็หลายเนาะ นอกเรียบร้อย พี่น้อง ปูนะ